สู้ต่อ สู้ต่อ <laughs> ยังไม่ถึงจุดหมาย
ยังไม่ถึงเวลาจ้ะ
โม้อะไรอยู่อ่ะ ฝนก็ตก ขาขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก ขาลงเนี่ย
มันไม่ได้ลงเร็ว มันแบบลงไปเอง มันลงไปเอง ก้าวอย่างไว
ลื่นนะ ลื่นนะ ลื่นรากไม้ รากไม้ลื่นนะ ระวัง
เดี๋ยวก็หลุดเอง เดี๋ยวน้องก็หลุดเอง
ထိုင်တော့ ခြေထောက်ညောင်းတယ်နော်။ မထိုင်တာတော့ နည်းနည်းတော်သေးတယ်။ တောင်ပေါ်တက်တက်တာ နည်းနည်း ဟို တောင်ပေါ်ဆင်းတဲ့အချိန်ကျရင် တုန်มาတာ။
ขึ้นก็ไม่ไหว ลงก็ไม่ไหว
หน้าจะมืดตาจะลายแล้วเนี่ย ไป จะถึงแล้ว ข้างบนนี่นิดเดียว อดทนอีกนิดนึง ရောက်တော့မယ် နည်းနည်းလေးပဲ ကျန်တော့တယ်။ ฮัลโหลค่ะพี่
อยู่ไหน
อยู่ทางนี้ ทางขึ้นผาแดงนี่พี่ ทางเขาผาแดงเนี่ย
ทางขึ้น
เออ ขึ้น
ถึงผาแดงยัง
ยังไม่ถึงค่ะ กำลังจะถึงแล้ว
โอเค โอเค
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ သူဌေးမ ဖုန်းထိုးလာပြီ။ ใกล้จะถึงละ အတက်နည်းနည်းတော်တယ်မိုးလည်းရွာတယ်ဟုတ်လားအချင်းမဲ့ချင်းချော်မယ်ဒါဗမာပြည်ကျိုက်ထီးရိုးကမလာဖူးသေးဘူးထိုင်းနိုင်ငံကျိုက်ထီးရိုးလာနေတာมาทำบุญไหว้พระที่เขาคิชฌกูฏค่ะฝนก็ตกนิดๆမိုးနည်းနည်းလေးရွာနေပါတယ်ရှင်ထိုင်းနိုင်ငံကျိုက်ထီးရိုးဘုရားလာဖူးပါတယ်ရှင်အခုတောင်တက်နေတော့မယ်မိုးကလည်းရွာနေတယ်နည်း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 ဟာဒီနားမှာလူတွေမရှိတော့ဘူးနော်ဟိုဟိုဟိုကျိုက်ထီးရိုးဘုရားပဲလူများတယ်
มันไม่ไกลนะ
ใกล้ถึงแล้วยอดแล้วไหมนิดเดียวขาลงนี่อันตรายนะนี่มันลื่นนะเนี่ยขาขึ้นนะไม่เท่าไหร่
หน้าเป็นไงพี่
หืม
ดูก่อนยังไง
ไม่เป็นอะไร
ลองเพลงสุดไม้
อนุโมทนาในความภาคเพียรและความ
ฟังเสียง สุดไม้
ใกล้ถึงละ
ทั้งหลาย
ยากแล้วไหม
ขอที่เราท่านทั้งหลาย
နည်းနည်းလေးပဲ
เอาให้ถึง
เขียนคำพรลงในสีผ้าแดง
ไม่ได้
หรือผูกผ้าแดง
ရောက်ပြီ
ขอบรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พึงเข้ากราบบาทพระอนุ ซึ่งเป็น
ရောက်ပြီရောက်ပြီ
ประจำสังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ ด้วยความเคารพต่อสถานที่ และความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว จากนั้นพึงเข้าไปยังสังฆสถานชั้นใน เพื่อเขียนคำพรตามที่สาธุชน
เนี่ย
จะพึงปรารถนาเถิด
มันมีเสียงลิงเสียงอะไรทุกอย่าง
ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธา จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ และขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย
ครับเป็นเทียนลอดบาตร
ซึ่งเป็นผู้
ฮะ
เป็นเทียนลอดบาตรด้านนี้ก่อนนะครับ
พิชิตสู่เขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้
ไม่ขึ้นด้านบนพวงมาลัยเราบูชาได้ตามศรัทธานะครับ
และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย ก่อนที่เราท่านทั้งหลาย จะพึงเขียนคำพรลงในผืนผ้าแดง หรือผูกผ้าแดง ขอบรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พึงเข้ากราบบาทพระอานนท์ซึ่งเป็นสังฆประธานประจำสังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ ด้วยความเคารพต่อสถานที่
แล้วต้องเดินทางไหนคะ
และความเป็นสิริเป็นมงคล
เดินด้านนี้สามรอบครับ
3 รอบ
แก่ชีวิตและครอบครัว
ครับแล้วก็ขึ้นด้านบนมาหาหลวงพ่อ
จากนั้น พึงเข้าไปยังสังฆสถานชั้นใน เพื่อเขียนคำพรตามที่สาธุชนจะพึงปรารถนาเถิด
เร็ว3รอบ เดิน 3 รอบ
ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธาจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ชั้นสุดท้าย
ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ และขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้อุทิศสุเทพแด่บุญคุณเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้ และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย ก่อนที่เราท่านทั้งหลาย จะพึงเขียนคำพรลงในผืนผ้าแดง หรือผูกผ้าแดง ขอบรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พึงเข้ากราบบาทพระอานนท์ ซึ่งเป็นสังฆประธานประจำสังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ ด้วยความเคารพต่อสถานที่ และความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว จากนั้น พึงเข้าไปยังสังฆสถานชั้นในเพื่อเขียนคำพรตามที่สาธุชนจะพึงปรารถนา ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธาจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ และขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้อุทิศสุเทพแด่บุญคุณเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้ และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย ก่อนที่เราท่านทั้งหลาย จะพึงเขียนคำพรลงในผืนผ้าแดง หรือผืนผ้าแดง ขอบรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พึงเข้ากราบบาทพระอานนท์ ซึ่งเป็นสังฆประธานประจำสังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ ด้วยความเคารพต่อสถานที่
บูชานี่แล้วก็
และความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิตและ
วนไป 3 รอบ
เขาเล่าเที่ยวก็จะ
ครอบครัว จากนั้น
แล้วแต่น้ำใจ
พึงเข้าไปยังสังฆสถานชั้นใน เพื่อเขียนคำพรตามที่สาธุชนจะพึงปรารถนาเถิด
ปั่นหลายรอบป่ะพี่
ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธาจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
มาเลยมาเลย
ยินดีต้อนรับบร การให้สาธุชนเข้าสู่สังฆสถานมหาพร จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของสำหรับปู่ย่าตายายและขอแสดงความยินดีกับลูกหลานที่เป็น
มีอีกไหม 20อะ
ไม่มีแล้ว
เขตแดน
หมดละ
เขา
เกลี้ยงเลย
ผ้าแดงแห่งนี้ และขออนุโมทนาในความ
เป็น10แล้ว
เหรียญ10ก็ใส่ก็ได
ความตั้ง้ใจของเรา
เหมือนกัน
แบงค์ร้อยก็ได้หลวงพ่อไม่ว่าหรอก
แบงก์ก็ร้อยก็ได้
จะพิมพ์เขียนคำพรลงในผืนผ้าแดง หรือผูก